โย่ดีครับ วันนี้ เย็นวันพุธ ทุ่มหนึ่ง งานสเปรย์ของเราวันนี้ได้มาปล่อยแมลงนะครับ นี่ แมลง แมลงตัวนี้ ไปฆ่าหนอน หรือเปล่านะ มันจะทันได้ฆ่าหนอนหรือเปล่านะ เพราะว่าปล่อยวันนี้พรุ่งนี้ก็เอาสเปรย์มาฉีดมันเนาะ มันก็ตายอีก เออ ไม่รู้ยังไง ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าเนาะ แต่มันก็เป็นวิธีการของเขาเนาะที่ Jordan อะเราก็มีหน้าที่ปล่อยก็ปล่อยไป แล้วเป็นฆาตกรอีก ถ้าพรุ่งนี้ได้มาฉีด <laughs> ปล่อยไปนี่ครับ วิธีการเราก็หยอดตามใบเนาะ แต่นี้แมลงมันคงเล็กมาก วันนี้เราคงไม่เห็นมัน เออเนี่ยเนี่ยเห็นอยู่ แมลงพร้อมอาหาร โอเค see you.